ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นบัลลังก์ทองนะครับเนื้อผงก้นครกนะครับตะกรุดทองคำนะครับหลวงพ่อสิน วัดละหารใหญ่ นะครับนี่ตะกรุดทองคำ หมายเลข7นะฮะ นี่หมายเลข7หลวงพ่อสินท่านก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับผม เป็นศิษย์สายของ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะครับมีทำเป็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยนะ ครับหลวงปู่สิน กับหลวงปู่ทิม จะเป็นศิษย์ องค์สุดท้ายคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ หลวงพ่อสาครท่านก็ละสังขารไปแล้วที่เป็นพระ นี่ข้างหลังก็ฝังเม็ดพลอย นะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณปัน นั่งเรียกว่าบัลลังก์ทองนะครับ ซึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปรากฏทั้งความเชื่อในศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธ นะครับปรากฏในความเชื่อศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธ นะ ในศาสนาพุทธท่านเป็นจตุโลกบาลนะครับ ทำบุญเป็นพ่อค้าในอดีตการทำบุญไว้เยอะท่านก็เลยมีทรัพย์สมบัติเยอะ ท่านก็มีทรัพย์สมบัติเยอะ ฉะนั้นตอนนี้ ว่ากันว่าเกิด ภัยพิบัติต่างๆนะครับ ท่านก็ลงมาช่วย นะครับ พุทธศาสนิกชนนะช่วยในเรื่องโชคลาภเมตตาค้าขาย นะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ที่ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับตามความเชื่อ นะครับของ แต่คนโบราณมาแล้วนะครับถ้าห้อยท้าวเวสสุวรรณไว้เนี่ยไปไหน ภูตผีปีศาจก็จะเกรงกลัว นะไม่กล้าทำร้ายก็เลยสร้างรูปลักษณ์โบราณอาจารย์คณาจารย์ต่างๆก็สร้างรูปลักษณ์ท้าวเวสสุวรรณไว้ นะครับให้บูชาเพื่อที่ป้องกันภูตผีปีศาจนอกจากนี้ คนจีนเรียกว่าท่านจะเป็นเทพไฉจิงเอี๊ยะท่านจะมั่งมีด้วยทรัพย์สินนะครับ การบูชาให้ก็จะ มีเรื่องของโชคลาภขึ้นมา นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะสร้างแต่ปี 2562 นะครับ ปัจจุบัน 2568 ผ่านเวลามาแล้ว 6 ปีนะครับ ตะกรุดทองคำแบบนี้หายากนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ